ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้พามาชมกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับซึ่ง เป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจเป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายครับก็คือกล้วยไม้ตระกูลดอไรติสนะครับหรือว่าม้าวิ่ง ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยสวนบางสวนก็นำมาปลูกเลี้ยงสวยงามครับ มีการนำมาพัฒนาสายพันธุ์นะตัวนี้เป็นม้าวิ่งที่เอามาผสมกับตระกูลฟาแลนนอปซิสทำให้ดอกใหญ่ขึ้นนะก็สวยงาม ที่สำคัญกล้วยไม้ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ที่ พอพัฒนาสายพันธุ์แล้วเนี่ยเจ้าตัวดั้งเดิมของเขาเนี่ย ก็ออกดอกยนโฉมได้นานแล้ว พอพัฒนาสายพันธุ์เข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหทีนี้ ดอกเขาช่อเขาดูสิครับ ยาว แล้วก็ออกดอกทนดอกนานกว่าเดิมเข้าไปอีกเรียกว่าชมดอกกันจะจะเต็มๆเลยครับใช้เวลานานมากนะครับ ก็ ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่พบได้ทั่วไป ตามภาค ต่างๆของประเทศไทยนะครับแต่ที่พบมากก็คือ ในภาคใต้นะครับซึ่งเป็นม้าวิ่งพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ พื้นฐานธรรมดานะครับดอกไม่ใหญ่มากเป็นดอกเล็กๆนะครับ ซึ่ง ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสวนของคุณลุงบัญชานะครับก็ได้นำมาวิ่งมา พัฒนาสายพันธุ์จน เรียกว่าสวยสดงดงามนะครับ ออกช่อดูสิครับหนึ่งกระถางนี่ ช่อนี่ยาวเป็นเมตรเลยครับ พอพูดมาถึงตรงนี้นะครับก็อดไม่ได้ครับตามสไตล์มิสเตอร์ชลดูคลิปชมความสวยงามอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีข้อมูลแทรกให้หน่อยหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณา ที่จะนำไปปลูกเลี้ยงเผื่อว่าถ้าเรามีข้อมูลเขาสักหน่อยหนึ่งว่าเขาเป็นกล้วยไม้ชนิดไหนเขาชอบอย่างไรเนี่ยเราก็สามารถจะไปปลูกเลี้ยงได้ งามอย่างที่สวนคุณบัญชานะครับเขาปลูกเลี้ยงเนี่ยงามมากสวยงามมากนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับก็คือ Doritis pulcherrima นะครับซึ่ง ก็จะแบ่งเป็นสองตัวด้วยกันนะครับก็คือเจ้าตัวม้าวิ่งเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า แดงอุบลซึ่งจริงๆแล้วสองตัวนี้ครับอาจจะมีความเข้าใจผิดผิดเพี้ยนไปว่ามันเป็นกล้วยไม้คนละตัวแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมีการพิสูจน์แล้วว่ามันคือกล้วยไม้ตัวเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า เจ้า แดงอุบลนะครับ ที่เราพบเห็นทางภาคอีสานเนี่ย เป็นไม้ที่เรียกว่าเป็นไม้ สี่ เอ็น ภาษาทางภาษากล้วยไม้ก็คือ มี โครโมโซมทางพันธุกรรมเนี่ย ผิดแผกไปจากกล้วยไม้ปกตินะครับแต่เจ้าม้าวิ่ง ทั่วไปที่พบทางภาคอื่นๆกระจายพันธุ์ไปเนี่ยดอกเล็กๆนะครับว่าเขาเป็นไม้ สอง เอ็น ผมคงไม่ลงลึกไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันหน้าผมจะทำข้อมูลทางวิชาการแบบนี้เพราะว่า เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับ ซึ่งก็ บางที พูดง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆกันดีกว่านะครับ ก็ ในบางกลุ่ม ถือที่เล่นกล้วยไม้กันมานานๆนะครับอย่างเซียนกล้วยไม้ต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็ กล่าวพูดถึงไม้ตระกูลม้าวิ่งเนี่ยว่า มันมีข้อแตกต่างที่น่าสังเกตโดยเฉพาะสวนคุณบัญชาก็ให้ข้อมูลความรู้ ว่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ม้าบินนะครับซึ่งเจ้าตัวม้าบินเนี่ย ปีกเขาจะ ไม่ลู่ไปด้านหลังครับส่วนเจ้าตัวม้าวิ่งเนี่ย ปีกซ้ายขวาในกลีบ เขาจะลู่ไปด้านหลัง ก็เข้าใจง่ายๆนะครับว่ามันวิ่งเนี่ยมันคงจะวิ่งเร็ว ปีกมันก็เลยลู่ไปด้านหลัง อันนี้ผมก็ทดลองครับเอากล้วยไม้เนี่ยตระกูลนี้ที่ปลูกเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างนะครับเขาก็อยู่รอดได้แถมหนำซ้ำ งามซะอีกนี่ผมเปลี่ยนแปลงมาปลูกลงในตะกร้าพัดลมตามทำทดลองดูปรากฏว่าเขาก็อยู่ได้งามดูดีต่างหากนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปนำเสนออันนี้ก็เป็นสไตล์ที่สวนที่แบบปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเขาก็อยู่ได้ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นอะไรที่ บางทีเนี่ย การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง บางสวนเนี่ยที่เน้นทาง ปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเขาก็ทำรักษามาตรฐานสวนได้ดีนะครับแต่สวนที่ปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้เนี่ยครับคือเครื่องปลูกจะสังเกตเห็นว่าเป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรที่เขาขึ้นเองนะครับนี่ก็คือในธรรมชาติจริงๆเขาก็อยู่กันแบบเนี้ยซึ่งก็งอกงามดีเหมือนกัน ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้ตระกูลมาวิ่งแล้วเนี่ยชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับมิสเตอร์ชลด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะซื้อจะหา กล้วยไม้ตระกูลมาวิ่งไปปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับก็มีหลายสเปคด้วยกันนะครับที่สวนบัญชาอันนี้ก็จะเป็นลูกผสม ม้าบินนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็น มาวิ่งสายพันธุ์ธรรมชาติธรรมดาดั้งเดิมนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นลูกผสมมาวิ่งกับฟาแลนนอปซิตนะครับซึ่งก็ ดอกนี่ใหญ่สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ช่อ แตกแขนงหลายช่อเรียกว่าชมความงามกันเต็มอิ่มแล้วครับถ้านำไปปลูกอันนี้ก็เป็นมาวิ่งบลูนะครับซึ่งก็ มีเอกลักษณ์ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ที่บอกว่ามาวิ่งเห็นไหมครับ ปีกมันลู่ไปด้านหลัง มาวิ่งบลูอันนี้ก็เป็นพวกม้าบินนะครับ พึ่งปีกเขาก็ไม่ค่อยจะลู่ไปด้านหลัง แล้วก็จะผายออกมา ก็สวยงามครับ ก็ ทางสวนก็จำหน่ายในราคาไม่แพงนะครับ ราคากระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งก็ซื้อไปปลูกเลี้ยงครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ ออกดอกชมความงามของดอกเนี่ยยาวนานเลยครับ เพราะว่า มันจะออกดอกไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเนี่ยก้านช่อดอกยาวเป็นเมตรแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจนะครับ สำหรับมือ ปลูกกล้วยไม้ที่ เรียกว่าไม่ต้องดูแลกันมากมายว่างั้นเถอะ ก็สามารถที่จะปลูกเลี้ยงได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้ามิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีก สวัสดีครับ